สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนก็ขายของอยู่คือเก่าล่ะพี่น้องพุ่นน่ะยายจีน ขายฮอดเหยี่ยวเด้อเหยี่ยวไปไล่ นกกินข้าวเด้อพี่น้องพุ่น ขายเหยี่ยวพร้อมขายนกขายเหยี่ยว บินเบิ่นเบิ่นอยู่พุ่นยามลมมาไปไล่นกกินข้าวกินน้ำ ไปซักไว้นำไร่นำนา ยายกินก็ขายบักแตงไทยขายกล้วยนี่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ แตงไทยกล้วย ปลาแดกปลาร้าคือเก่านี่ล่ะดอกกระเจียวคือเก่านี่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะกล้วยยายกินหลายหลายเอามาแต่นา หวีละสิบบาทพี่น้องเอ้ยบ่แพงดอกนั่น พุ่นน่ะมีฮอดบักพร้าวน้ำหอมหวานหวานเด้อน้ำน้ำพอดีพอดีกิน กินน้ำมันพุ่น พร้าวน้ำหอมผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อ พุ่นน่ะเหยี่ยว บินเบิ่นเบิ่นอยู่พี่น้องยังยายกินพาชมเหยี่ยวเด้อ พุ่นน่ะ สวยสวย บินเบิ่นเบิ่นอยู่พุ่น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  ลมมาก็บินแรงลมแรงก็บินแรง ได้ต้องการสั่งได้มาเบิ่งได้อยู่บ้านยายจีน อยู่ข้างร้านก๋วยจั๊บถนนอุดรชุมแพนี่ล่ะพี่น้องขายบักหม้องขายบักแตงโมนี่ล่ะ บ้านครูนุชนี่ล่ะพุ่นน่ะเหยี่ยวใหญ่พี่น้อง ตัวละเจ็ดสิบบาทพุ่นตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ เอาไปไว้ถ้าไล่อั่น นกไล่กากินข้าว ผู้ใดมีข้าวดอก็เลย อยู่บ้านยายจีนตาพ้องนี่ล่ะ พุ่นน่ะกล้วยก็งาม เทิงสุกเทิงดิบพุ่นน่ะ ผู้ใดต้องการกล้วยไปทอดก็มา ปลาแดกปลาร้าแซ่บยายกินเฮ็ดเองพุ่นปุกน้อยปุกใหญ่ บักหุ่งก็มีฮอลแลนด์ แตงไทยก็มีแหน่แล้วเด้อสองสามเข่งพี่น้องเอ้ยมาเด้อ